สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ tutorial นะครับ เป็น tutorial โปรแกรม After Effects นะฮะเป็น basic basic ของโปรแกรม After Effects นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ เทคนิคนะฮะ ง่ายๆนะฮะ เป็น ตัวหนังสือนะฮะ วิ่งอยู่บนเส้น path นะครับ ให้มันทำการเคลื่อนไหวอยู่บนเส้น path ที่เราสร้างขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำกันได้ยังไงนะฮะ เราก็ ผมจะมาแนะนำนะฮะ มันเป็นเทคนิคง่ายๆ อันดับแรกเราก็ต้องนะฮะ เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ก่อน อันดับแรกก็จะมีตัวหนังสือนะฮะ ที่เราต้องสร้างขึ้นมา สร้างโดยใช้โปรแกรม ในใช้โปรแกรม After นี้นะครับ แล้วก็วงกลมนะฮะ วงกลม ขนาดของวงกลมที่เราต้องต้องการให้ตัวหนังสือ วิ่งอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ส่วนที่เห็นในตัวอย่างนะครับ มันเป็นสองวง อันนี้ผม copy มานะครับ แล้วก็ทำการ ทำการให้มันวิ่งสวนทางกันนะครับ เดี๋ยวมีวิธีทำง่ายๆนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคฮะอันดับแรกก็เราก็สร้าง new composition นะครับ นี่นะฮะคลิกตรง new composition ตรงนี้นะฮะ ผมจะตั้งชื่อว่า text อ่า ผมใช้ขนาดเนี่ยนะครับ pow ดี วัน ดี วี นะครับ y y screen นี่นะฮะ คลิกเราเราเลือกคลิกเลือกโปรเจกต์ได้นะครับ ก็ มาต่อเลยครับ ก็ ผมจะใช้โปรเจกต์นี้นะครับ สิบ วินาที นี่นะฮะ เราเลือกได้นะฮะว่าจะให้มันมีความยาวเท่าไหร่ ก็คือตรงนี้ duration นะครับ ผมจะขอผ่านไปก่อนนะฮะ โอเค ผมกดโอเคไป มันก็จะ ได้ comp ขึ้นมาใหม่นะฮะ comp ที่ผมสร้างขึ้นมานะ ก็คือ text ที่ผม สร้าง new composition ขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ อันดับแรกนะฮะ เราก็ต้องอ สร้างตัวหนังสือขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ฮะ โอเค ผมโอเคครับ ผมโอเคกับฟอนต์ กับสีกับขนาดแล้วนะ เดี๋ยวขนาดเราปรับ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 ทีหลังได้นะครับว่า ว่าเราจะเอาขนาดไหน เราต้องดูวงกลมของเราด้วยนะฮะดูความเหมาะสมมา โอเค อันดับที่สองนะฮะ เราก็ สร้าง new solid นะครับ ผมจะทำการคลิกขวาตรง timeline นี้นะฮะ ตรงที่ว่างตรงนี้ ผมคลิกขวานะฮะ แล้วผมก็กด new แล้วก็มาที่ solid นะครับ ตรงนี้นะฮะ ผมใช้สีขาวแล้วกัน โอเค จะได้ solid ขึ้นมานะฮะ แล้วผมก็จะไปหา effect circle นะครับ นี่นะฮะ ผมพิมพ์เอาไว้แล้วนะฮะอันผมพิมพ์ไว้ หน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ช่อง effect โอเค ผมพิมพ์คำว่า circle แล้วกัน อ่า ผมเจอแล้วเนี่ยนะครับ ผมลากใส่ new solid ของผม ลากใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า จะได้วงกลมขึ้นมา โอเค แต่ว่าผมผมว่ามันเล็กไปครับมันยังไม่ได้ตามที่ผมต้องการ ผมจะทำการปรับ radius นะครับ ตรงนี้ ตรงที่ effect control ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ได้นะฮะ ผมจะทำการปรับ radius เป็นประมาณ ร้อยเจ็ดสิบแล้วกันนะครับผม ผมว่าขนาดนี้กำลังดีนะฮะ แล้วผมจะทำการปรับตรง edge ตรงนี้นะครับ ให้เป็น edge radius นะครับ เพื่อให้มีวงกลมตรงกลางนะฮะ แล้วผมก็จะปรับขนาดตรงนี้ ปรับขนาดของ edge radius เนี่ยนะครับ ให้ได้ร้อยสิบ ร้อยสิบอ่ะ โอเค สมมุติว่าผมชอบแล้ว ผมชอบขนาดนี้แล้วนะฮะ โอเค ผมก็ผมพักตรงตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะแล้วผมจะไปที่ layer ตัวหนังสือต่อนะครับ ผมลากมาไว้ข้างบนนะฮะ เพื่อที่จะให้มันมาอยู่บนบน layer นะฮะ บน layer ของวงกลมนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการคลิกที่ตรงนี้นะฮะ คลิกที่ตรงลูกศรตรงนี้นะฮะ ของ layer ตัวหนังสือ ผมจะไปที่ text นะครับ แล้วผมก็จะไปที่ Path Option นะครับนี่ฮะ คลิกลงมาเรื่อยๆนะจะเจอ Path Option นะครับ ผมกดลูกศรตรงนี้ โอเค มันก็จะขึ้น Path มานะฮะ ผมดูให้ดีนะครับ ตรงขั้นตอนนี้จะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนให้มันออยู่บนเส้น path ของเราแล้วนะฮะ แต่ว่าในที่นี้ผมยัง ผมลืมไปว่าผมผมยังไม่ได้สร้างเส้น path ขึ้นมา โอเค ผมคลิกที่ layer ตัวหนังสือนะครับ แล้วผมก็ใช้เครื่องมือนี้นะฮะ Ellipse Tool นะครับ นี่นะฮะ อยู่ตรง Toolbar ตรงนี้นะครับ Ellipse Tool เป็น เป็นลักษณะวงกลมนะฮะ ผมก็จะทำการ สร้างมันขึ้นมานะครับ ผมก็จะคลิกคลิกนะฮะ แล้วผมก็จะกด shift ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้สเกลมันสเกลสเกลมันเป็นวงกลมนะฮะ ถ้าเกิดผมปล่อย shift ออก มันก็จะบิดบิดเบี้ยวอย่างนี้นะฮะ มัน มันจะไม่กลมนะฮะ ผมกด shift โอเค แล้วผมก็นะฮะ ผมก็ทำการเลื่อนมันนะฮะ ให้มัน นี่นะฮะ อยู่ในวงกลม อ่าเอาครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนนะฮะกลับมาตรงนี้นะฮะ กลับมาตรง path เนี่ย path option นะฮะ ผมจะเปลี่ยนตรง path ให้เป็นอ่า mask หนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนจาก none นะครับ เป็น mask หนึ่งนะครับ ตัวหนังสือก็จะเข้าไปอยู่ในวงกลมแล้ว ในวงกลมก็คือเราอ่าผมผมได้สร้างอ่าสร้างเส้น path ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็คือมันจะไปตามเส้น path ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้ผมจะให้มันกลับกลับหัวอยู่ข้างนอกนะฮะ ผมทำการ revert path นะครับ จากปุ่ม off ตรงนี้นะฮะ ผมกดให้มัน on มันก็จะไปกลับหัวอยู่ข้างนอกนะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวผมขอปรับไปนิดนึงเนี่ย ผมอ่ามันมีวิธีการปรับนะครับ มีวิธีการปรับนะครับ ก็ผมจะคลิกอ่าตรงนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงจุดเขาเรียกว่าจุดจุด vertex นะครับ ที่เราเอาไว้ปรับแขนปรับขา ดัดแขนดัดขาได้นะครับ ผมกับกดดับเบิลคลิกขึ้นไปนะฮะ แล้วผมก็ทำการคลิกแล้วผมก็ลาก แล้วผมกด shift ด้วยนะครับ กดคลิกลากกด shift นะครับ เพื่อให้สเกลมันคงที่นะฮะ โอเค ผมก็ทำการใช้ลูกศรนะครับ เลื่อนนี่นะฮะ โอเค ผมว่ามันโอเคละอ่านะฮะ ตัวหนังสืออยู่กึ่งกลางวงกลม โอเค ทีนี้ผมจะทำการให้มันอ่าวิ่งนะฮะ ใครจะทำ keyframe ก็ได้ นี่นะฮะ ซ้ายขวา keyframe ให้มันวิ่งก็ได้ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะใส่สคริปต์ให้มันนะครับ ใส่สคริปต์อ่าเป็นสคริปต์ time นะครับอ่าผมกด ผมเลือกที่ตรงนี้นะฮะ ปุ่ม stopwatch ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วผมกด alternate alternate แล้วก็คลิกนะฮะ มันก็จะขึ้นให้ใส่สคริปต์มานะครับ สคริปต์เป็นสคริปต์ง่ายๆนะครับ เป็นสคริปต์ time เดี๋ยวเอาไว้ tutorial หน้านะครับ ผมจะอธิบายว่าสคริปต์ time เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ แต่ทำตามผมไปก่อนนะครับ อันนี้ time ดอกจันผมใส่สักร้อยยี่สิบแปดแล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูนะฮะ อ่า อ่า นะ มันก็วิ่งแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามันวิ่งกลับหลังนะครับ ผม ผมไม่ชอบนะฮะ ผม ผมจะให้วิ่งไปข้างหน้านะครับ โดยการ ผมจะทำโดยการ เนี่ยนะฮะ คลิกที่สคริปต์ที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ ผมจะใส่ลบนะฮะ ใส่ลบหน้า time นะครับ ขีดนั่นแหละครับ นี่นะฮะ เครื่องหมายขีดนะครับ ขีด time คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอเค อ่า มันก็วิ่งไปข้างหน้าแล้วฮะ ทีนี้ โอเค เนี่ยแหละครับ เราก็ได้แล้วนะฮะ ตัวหนังสือ ทีนี้เราเราก็ขึ้นอยู่ที่ไอเดียเรานะครับ ว่าจะให้มันมีกี่วง จะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไง แล้วก็ตามไอเดียของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ background ให้มันนิดนึงนะครับ ผมก็สร้าง new solid นะฮะ สีดำแล้วกัน แล้วก็สร้างอีกอันนึงครับ solid สีอะไรดี สีแดงแล้วกันนะครับ ผมก็จะทำการ double click ที่นี้นะฮะ เดี๋ยว tutorial ต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำ ผมจะสอนอวิธีการทำ background แบบง่ายๆนะโดยใช้ mask นะครับ tutorial tutorial นี้ก็ทำตัวหนังสือวิ่งก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ผม subtract ผมทำการกด M สองครั้งนะครับ แล้วก็ใส่ mask feed mask feather ให้มันนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ โอเค ผมก็คลิก คลิกสอง layer นี้นะฮะ โดยการกด Shift หรือกด Control ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราจะให้มันแยกกัน ผมก็เอาให้มันอยู่ข้างล่าง นี่นะฮะ นี่นะครับ ผมเพิ่มให้สักอันดีกว่า ผมกดเลือกสอง layer นี้ฮะ คลิก layer ตัวหนังสือ แล้วก็กด Control แล้วก็คลิกนี่นะฮะ โอเค แล้วผมก็จะทำการกด Ctrl D นะครับ Ctrl D ก็คือการ Copy นะฮะ Duplicate มันขึ้นมานะครับ ผมก็ได้ไม้คู่หนึ่ง โอเค ผมก็จะทำการเลือกมันสอง layer อย่างนี้ ทำการย้ายมา ทำการนี่นะฮะ เลื่อนมันมา เราใช้ลูกศรก็ได้นะครับ ง่ายๆ basic ดี นี่นะฮะ ให้มันคู่กันแล้วกัน โอเค ผมจะทำการ ลด opacity มัน โดยการคลิกที่ layer นี้นะฮะ แล้วกดตัว T นะครับ มันก็จะขึ้น option opacity ขึ้นมา เพื่อลดความจางนะฮะ นี่นะครับผม อ่า ก็เป็น basic เอาแบบ basic basic แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เราสังเกตตัวหนังสือนะฮะ มันวิ่งวิ่งตามกันใช่ไหมครับ มันมันไม่ได้วิ่งสวนกันนะ ซึ่งมันไม่ตรง concept ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ผมจะทำการให้มันวิ่งสวนกัน ผมก็ไปที่ layer ตัวหนังสือแล้วกดตัว U นะฮะ มันก็จะขึ้นสคริปต์เราขึ้นมานะฮะ โอเค นี่นะฮะ แล้วผมก็เอาลบออกนะฮะ นะเป็น อ่า อย่างเงี้ยนะฮะ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ทีนี้มันก็จะวิ่งสวนทางกันแหละ อ่า มันก็จะ มันก็ อ่า เป็นไอเดียอีก อีก อีกแบบหนึ่งนะฮะ ให้เราเลือกใช้ได้ นี่นะฮะ ผมก็ทำการ เลื่อนมันหน่อย โอเค อ้าว ผม โอเค เมื่อกี้มือผมไปกดโดน Caps Lock นะฮะ กดโดน Caps Lock มันจะขึ้นหน้าตา น่ากลัว น่ากลัวขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ โอเค อย่างงี้ โอเค ผมเลื่อนโดยการใช้ลูกศรนะฮะ แบบ basic basic โอเค เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ ลองเล่นดู เนี่ยนะฮะ ผมก็ได้ ตัวหนังสือวิ่งอยู่ในวงกลม ทักษะนี้เอาไปเอาไปใช้ได้นะครับ ใช้ได้หลาย หลายๆในหลายๆโอกาสนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ลองเล่นดู โอเค อ้าว นี่นะฮะ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆนะฮะ ลอง ลองเล่นดูนะครับ มัน อาจจะ เอาไปใช้ในงานของเพื่อนๆได้นะครับ โอเค สำหรับนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้ามี ติวเตอร์อะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะ อัพให้เพื่อนๆได้ชมได้ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ